ท่านที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายดวงชะตา6เดือนหลังของปี 2567 คนเกิดปีกระต่ายหรือปีเถาะเป็นคนที่มีความสุภาพ อ่อนโยนมีความคิดละเอียดอ่อน นะครับ นะเป็นอันนี้เป็นพื้นฐานของดวงชะตา คำว่าสุภาพเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่สภาพแวดล้อมของแต่ละคนนะบางคนสุภาพน้อยสุภาพเยอะแต่ว่า ในมุมของลักษณะที่ต้องสโลกกับคนปีเถาะเนี่ยควรที่จะมีกิริยาวาจาที่สุภาพอ่อนโยนและละเอียดอ่อนจะเข้า concept ของปีกระต่ายที่เป็นลักษณะที่ดีต้องสโลกกับปีเกิดและดวงชะตาท่านจะเจริญก้าวหน้า เรามาดูดวงในแต่ว่าถ้ามันไม่เข้าสโลกแบบนี้ มันจะขัดกันนะต้องปรับอุปนิสัยให้เข้ากับปีเกิดนะครับจะดี จะเสริมมงคลชีวิตมาก คนเกิดปีกระต่ายเนี่ยนะครับ ปีนี้เครื่อง6เดือนหลังเนี่ยเป็นปีที่คุณจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนของคุณนะครับความละมุนละม่อมละมุนละไมต่างๆด้วยในการแก้ปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น นะแล้วคุณเนี่ย6เดือนหลังเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบางอย่างที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนของคุณโดยเฉพาะนะฮะ ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับแล้วคุณเนี่ย จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับชีวิต ในช่วง6เดือนหลังเนี่ยนะครับจะได้ connection ใหม่ด้วย จะมีโชคดีจาก connection เช่นคุณได้เพื่อนใหม่ กัลยาณมิตรใหม่ นะจะได้ connection เครือข่ายดีๆเครือข่ายกว้างขึ้นใหญ่โตขึ้นเครือข่ายมากขึ้น นะใครที่ทำงานเป็นเครือข่ายเป็น connection ต่างๆเนี่ยดี มันจะแปลว่าคุณจะได้เดินทางไปที่แปลกใหม่ มีโชคดีจากการเดินทางการติดต่อนะคนเกิดปีเถาะเนี่ย จังหวัดที่คุณไม่เคยได้ไปคุณอาจจะได้ไปใครไม่เคยเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะได้ไปนะครับมีโชคดีมีความสัมพันธ์ดีๆจากเพื่อนฝูงจากญาติพี่น้องนะฮะญาติไม่ดีก็จะห่างหายตายจากหรือไปอยู่ไกลๆนะเพื่อนไม่ดีก็จะอยู่ไกลๆคนดีๆจะมาอยู่เริ่มมาอยู่ใกล้ๆหรือสภาพแวดล้อมความเป็นไปจะเริ่มดีช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงปลายปีเนี่ยหากมีใครรู้จักให้สร้างความสัมพันธ์แนบแน่นเข้าไว้จะเป็นผลดีกับชีวิตกับงานคุณในระยะยาว ในลักษณะของดวงดาวดาวพฤหัสเล็งไปจุดสุภาด้วยนะปีเถาะเนี่ยคุณอาจจะมีมุม ที่จะมีคนรู้จักคุณกว้างขึ้นหรือพูดถึงคุณในแง่ดีขึ้น ชื่อเสียงคุณงามความดีหรือ สิ่งต่างๆที่คุณเป็นไปจะถูกกล่าวถึงนะครับเรื่องราวต่างๆนะฮะจะเป็นผลดีควรใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะครับกับคนรักคู่ครองบ้างสำหรับคนที่มีคู่ไม่เช่นนั้นจะทะเลาะกันอึดอัดมีปัญหา นะฮะก็คือให้ถนอมน้ำใจกันให้มากนะในช่วงนี้นะครับระวังมีปากเสียงแล้วใครโสดอาจจะพบรักแต่เป็นรักลวงได้ระวังเกิดรักซ้อนซ่อนเงื่อนได้ในช่วง6เดือนหลัง นะครับให้ระวังสุขภาพบ้างนะเพราะว่าดาวบาปเคราะห์ยังทับดวงชะตาระวังถูกโกงถูกหักหลังถูกเบี้ยวแก๊งต้มตุ๋นแก๊งหลอกลวงเดินทางไกลๆแก้ดวงการเจ็บป่วย นะครับปีเถาะระวังสุขภาพบ้างนะครับแล้วก็ใส่ใจความสัมพันธ์ไม่ว่ากับแฟน กับเพื่อนมันจะเป็นผลดีกับคุณนะความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม นะปีนี้ความรักยังไม่ค่อยเด่นแต่โสดก็ค่อยๆดูกันไปนะไม่ฉะนั้นมีปัญหา ใครที่มีคู่ก็นั่นแหละก็ต้องระวังสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ผมเลยนะครับก็ทักไลน์ผมไปตามลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok นะฮะคือเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงที่เขาได้รับไฟล์เสียงเขาบอกขอบคุณมากครับฟังแล้วสบายใจขึ้น 90% ตรงหมดเลยได้คลิปเสียง ไปเขาก็บอกว่าตรงกับชีวิตมากครับขอบคุณครับเนี่ย คนนี้เขาบอกว่าทำนายตรงมากๆเลยค่ะเนี่ย นี่ก็ไปดูเอานะครับ
วันนี้ผมเอาเครื่องรางโบราณนะครับมาให้ดูนะครับที่เห็นด้านข้างด้านขวาของผมเนี่ยด้านหลังด้วยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับนะที่มีประสบการณ์บอกกล่าวเข้ามาเพียบนะครับแล้วก็มีประวัติในการใช้นะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นยันโบราณเป็นมหายันเป็นยันที่เป็นอักขระย่อที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับและเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญไม่เหมือนยันทั่วไปคือเขียนด้วยลายมือนะครับใช้ฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาท่านในการเขียนยันนะครับดูจากดวงดาวดูจากดวงในพื้นดวงแล้วก็เขียนยันในช่วงที่ดวงดาวดีกว่าดวงนะครับลงฤกษ์ดูฤกษ์การเงินที่ดีกว่าเงินเดิมนะครับทำให้มันปกปักรักษาดวงชะตาเวลาเขาสร้างเครื่องรางเขาก็จะใช้ฤกษ์ที่ดีแต่อันนี้มันเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคลเลย นะครับก็จะดีกว่าเครื่องรางทั่วไปนะครับเพราะดูจากเฉพาะบุคคล แต่ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมีประสบการณ์บอกกล่าวมาค่อนข้างเยอะนะครับ นะผมจะให้ดูนะครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพูดปากเปล่าแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะอันนี้คุณนายนาที่อยุธยานะครับอันนี้เขาให้เปิดเผยก็เลยเปิดเผยบางคนไม่ให้เปิดเผยก็ไม่เปิดเผยนะได้รับยันมงคลวันที่14นะครับ นะ มีเงินเข้าบัญชีประมาณ 500,000 นะครับยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากต่อมา อันนั้นธุรกิจนะครับแต่เนี้ยวันนี้ถูก3ตัวตรง2บนตัวล่างนะได้มาอีกหลายแสนนะครับ ผ่านมาแค่2วันนะครับ แล้วก็วันนี้เงินเข้าอีก 200,000 นะครับนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ออกมาหลังจากนั้นมา3เดือนเนี่ย เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจของเขานะครับเขาก็เลยมาขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่7สิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดราคา 5.5 ล้านขอบคุณอาจารย์มากโชว์บ้านด้วยนะครับเขาก็จะโชว์บ้านเขามานะครับอันนี้คือสวดด้วยใจสบายๆนะบางคนเนี่ยก็ได้แสนกว่าๆ4งวดติดนะครับวันนี้ปังมากนะครับบางคนก็ได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะบางคนขายที่ดินไม่ได้บูชาไป3เดือนก็ขายได้ก็มี นะครับ นะก็มีเยอะ ครับ มีโชคเข้ามาแล้วค่ะนะถูกหวยนะครับ ยันนวคุณเนี่ยเป็นยันที่เวลาเอาไปสวดเนี่ยคุณต้องสวดให้ใจปราศจากนิวรณ์5นะครับให้ใจสบายสบายนะครับ นะ ให้ใจสบายสบายห้ามมีนิวรณ์5ไม่เช่นนั้น จะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับทำให้ใจสบายสบายก่อนสวดอันนี้ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะถูกลอตเตอรี่3ใบค่ะนะครับนะอันนี้ก็คือ เป็นเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับที่ไม่เหมือนเครื่องรางทั่วไปนะครับนะท่านใดอยากได้เนี่ย นะครับก็ไลน์worayano1 worayano2 หรือ ID ไลน์แอดนะครับด้านล่างก็ได้